ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอีกครั้งหนึ่งครับอยู่กับผมสมพาน สัตยาวันนะครับวันนี้ พาเพื่อนๆมาเที่ยวประเทศญี่ปุ่นครับ ญี่ปุ่นที่อยู่ในเมืองไทยเขตหนองจอก บนถนนสุวินทวงศ์หนึ่งร้อยสิบครับ แขวงกระทุ่มรายเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครเองเป็น สถานที่ท่องเที่ยวเปิดใหม่นะ ฮาราจูกุไทยแลนด์นะครับ บรรยากาศสไตล์ญี่ปุ่น ยุคโบราณนะครับ ที่ เราหาชมได้ง่ายๆในกรุงเทพมหานครของเรานี่เอง เข้ามาข้างในสัมผัสถึงบรรยากาศของแบบเมืองญี่ปุ่นแท้ๆเลยนะครับที่เราเคย คุ้นเคยนะสำหรับใครที่เคยไปญี่ปุ่นนะครับจะเป็นญี่ปุ่นโบราณนะครับยุค เก่าแล้วแหละ หรือว่ายุค เอโดะนะครับวันนี้พาเพื่อนๆมาเดินชม บนพื้นที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองไร่อาจจะพาชมไม่หมดนะวันนี้พามาเที่ยวตอนเย็นๆนะครับเพื่อสัมผัสกับ แสงไฟสวยๆสำหรับท่านที่อาจจะคุ้นเคยกับภาพบรรยากาศตอนกลางวันนะ สำหรับเราจะพาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศในช่วงค่ำนะครับสำหรับวันนี้ มาดูว่าช่วงค่ำๆแสงไฟ จากโคม ไฟแบบนี้จะสวยงามแค่ไหนนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ภายในก็มีร้านค้าร้านอาหารแล้วก็ขายของที่ระลึกของใช้เสื้อผ้ามากมายเลยนะ เพื่อนๆมาเดินเที่ยวได้แล้วก็มุมถ่ายรูปสวยๆเยอะมากครับ ตรงนี้จะเป็นลานกิจกรรมนะครับวันนี้มีขับโกคาร์ท ใช่ไหมเขาเรียกโกคาร์ทเนาะ เห็นมีน้องๆขับอยู่ สองสาม ท่านนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆนะครับ ร้านค้าร้านอาหารก็เป็นสไตล์ญี่ปุ่นนะ เพราะว่าที่นี่จำลองเมืองญี่ปุ่นมาไว้ ให้เราได้ สัมผัสกัน ที่ในกรุงเทพของเราเลยทีเดียวตรงนี้ก็เป็นปลาคาร์ฟนะครับสวยงามมากแล้วก็เยอะด้วยให้อาหารปลาได้นะครับ รอบๆฝั่งทางด้านโน้นจะเป็น มุมของน้องๆหนูๆนะเป็นสนามเด็กเล่นในร่มนะครับเดี๋ยวจะพาเดินไปชมนะครับเพื่อนๆ
โอเคครับ
ตรงนี้เป็นสนามเด็กเล่นในร่มนะครับแล้วก็จะมี เหมือนกับ เราจับตุ๊กตาในห้างแต่จะใช้ตัวคนเราจริงๆในการจับนะครับ เราสามารถ โหนสลิงแล้วก็ โกยตุ๊กตาโกยของรางวัลมาได้เลยหนึ่งครั้งสองร้อยบาท ตอนนี้เสียงเพลงดังมากผมขออนุญาตลดเสียงลงหน่อยนึงนะเพื่อ เดี๋ยวติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวเราออกเดินทางไปชม บรรยากาศตามสถานที่ต่างๆภายในบริเวณ ฮาราจูกุแห่งนี้ครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างร้านอาหารร้านค้า เปิดเยอะนะครับตอนนี้เย็นๆ แล้วก็ทางร้านค้าก็เริ่มเปิดไฟละสวยงามทีเดียวครับ ร้านค้าน่ารักสไตล์ญี่ปุ่น ทางร้านอาหารร้านของฝากของที่ระลึกร้านเสื้อผ้านะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโซนให้เราถ่ายรูป มี ศิลปะบนกำแพงสวยๆให้เราได้ถ่ายรูปเยอะเลยครับสำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปนะ มาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังแน่นอน เข้ามาด้านในสัมผัสบรรยากาศของเมืองญี่ปุ่น ต่างจากถนนด้านหน้าที่เราเข้ามาเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ บริเวณนี้อยู่บนถนนสุวินทวงศ์นะ มีนบุรีนะอ่ามีนบุรีแล้วก็ออกมาทางด้านหนองจอกนะครับ ที่จะมุ่งหน้าไปทางด้านฉะเชิงเทราแต่อยู่ฝั่งขาเข้านะครับฝั่งขาเข้ากรุงเทพ พื้นที่กว้างขวางจริงๆหนึ่งร้อยยี่สิบสองไร่ตอนนี้แสงกำลังสวยเลย เพราะว่าเรามาตอนเย็นๆนะครับประมาณ สิบแปดนาฬิกา สิบเก้านาฬิกาประมาณนี้ กำลังได้บรรยากาศภาพสวยๆยามเย็นของ ฮาราจูกุไทยแลนด์ตรงนี้เอามาฝากเพื่อนๆด้วยครับ ตรงนี้จะเป็น โซนเอาท์เลทนะขายของที่ระลึกของฝากขนมเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันครับมีอะไรน่าสนใจแล้วก็ มีอะไรจำหน่ายบ้างแล้วก็สามารถเช่าชุด ที่ตรงนี้ไปเดินถ่ายรูปแบบ สัมผัสบรรยากาศที่ เต็มที่ไปอีกแบบนะใส่ชุด กิโมโนแล้วก็ ชุด ยูกาตะนะแล้วก็ถ่ายรูปกับบรรยากาศเมืองญี่ปุ่นแท้ๆแบบนี้ครับ ด้านในเข้ามาก็มีของฝากของที่ระลึกมากมายตุ๊กตาญี่ปุ่นสวยๆ ดาบซามูไรจำลอง นี่ครับตุ๊กตาเยอะเลย รถนะครับเป็นรถ เขาเรียกรถอะไรรถโมเดลใช่ไหม ราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ เพื่อนๆสามารถมาซื้อแล้วก็มีร้านค้ามากมายเลยนะ ตรงนี้ผมพาเข้ามาชมตรงเอาท์เลทนิดนึงนะครับ นี่ ดาบซามูไรจำลอง เป็นบรรยากาศของเมืองญี่ปุ่นนะครับนี่พัดไทยนะข้างล่างแต่ด้านบนเป็นพัดญี่ปุ่น ทางด้านโน้นจะเป็นขนมนะครับเดี๋ยวพาเดินไปดู นี่ครับขนมสไตล์ญี่ปุ่น ส่วนมากเขาก็นำเข้ามาจากญี่ปุ่นนะเพื่อนๆสามารถมาหาซื้อ รับประทานได้นะครับขนมอร่อยๆ เดี๋ยวเราออกไปเดินชมด้านนอกกันต่อครับตอนนี้ แสงกำลังสวยเลยแล้วก็ตอนนี้ข้างนอกเริ่มมืดละ เราจะไปชมร้านค้าต่างๆในเวลาค่ำคืนครับว่าจะสวยงามมากน้อยแค่ไหน ออกมาด้านนอก แสงกำลังสวยงามเลยครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าที่ เมืองญี่ปุ่นจำลองที่เรามาในวันนี้นะครับ <laughs> ฮาราจูกุไทยแลนด์เขตหนองจอกกรุงเทพครับ สำหรับวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีจะเปิดตั้งแต่ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับแล้วก็ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เปิดเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาเพื่อนๆสามารถมาเที่ยวได้ แล้วก็มาหารับประทานอาหารเย็นอร่อยๆที่นี่ได้ครับ สวยงามจริงๆครับยามค่ำคืนของเมืองญี่ปุ่น ยุคโบราณนะครับ ผมที่ผมถ่ายอยู่ตอนนี้เหมือนจะไม่มีคนนะแต่ผมถ่ายหลบนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทาง ท่องเที่ยวอยู่บริเวณนี้ผมก็จะ หลบๆถ่ายนะ ก็เลยให้ดูบรรยากาศของ สถานที่ แบบเต็มๆแบบนี้แหละครับ ด้านนี้ก็จะเป็นโซนของร้านอาหารนะครับริมน้ำ ช่วงกลางวันสามารถปั่นจักรยานน้ำได้นะเขาเรียกอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะ เหมือนเป็นที่เราปั่นเรือในน้ำนะครับ แต่ตอนเย็นๆแบบนี้ก็ เหมือนจะปิดให้บริการแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้เนื่องจากยังไม่เห็นมีใครปั่นนะแต่เรือก็ยังจอดอยู่ครับ ที่นี่จะเป็นศาลเจ้าฮาราจุกุนะครับ สามารถมาขอพรได้จริงๆนะ เนื่องจากว่า มีพระญี่ปุ่นมาทำพิธี จริงๆนะครับที่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ศาลาเราสามารถซื้อป้ายจาก เอาเลทเมื่อสักครู่นี้ เขียนคำอธิษฐานแล้วก็มา ผูกไว้ตรงนี้นะครับ เชื่อว่าคำอธิษฐานจะเป็นจริงแล้วก็ มีผูกไว้เยอะเลย ส่วนมากจะขอเรื่องความรักความร่ำรวยอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ป้ายสวยงามเลยนะครับฮาราจูกุสะท้อนกับ สายน้ำด้านล่าง สวยงามทีเดียว บริเวณนี้สามารถมาทางมานั่งทานอาหารได้นะ เป็นร้านซีฟู้ดนะครับ และในวันนี้เราก็จะ ทานข้าวกันที่นี่ด้วย ในเมื่อมาญี่ปุ่นแล้วก็ต้องกินราเมง เจ้าดังของที่นี่ครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไป รับประทานราเมงโบราณกันที่นี่ครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรหน้าตาจะเป็นอย่างไรน่าทานหรือไม่ไปชมนะครับ นี่เราเดินทางมาถึงร้านราเมงแล้ว เดี๋ยวเราจะทานราเมงเป็นอาหารเย็นกันนะครับวันนี้ ก่อนที่จะกลับบ้าน ตอนนี้ก็ประมาณ สิบเก้านาฬิกานะครับ บรรยากาศกำลังสวยงามแล้วก็ แสงไฟสวยทีเดียว เหมือนเราเดินอยู่ประเทศญี่ปุ่นจริงๆนะ เดี๋ยวเราเข้าไปร้านราเมงครับ มาแล้วราเมงของเรา เรารอเวลานะครับ นาฬิกาทรายหมดเมื่อไหร่เราถึงจะเปิดได้ ทางร้านแจ้งว่าให้รอก่อนนะ ผมสั่งมาสามารถทานได้สองคนนะครับวันนี้ นี่เป็นภูเขาไฟ จำได้แต่ชื่อภูเขาไฟ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาครับ ครบหนึ่งนาทีแล้วหน้าตาน่าทานทีเดียว เดี๋ยววันนี้กินราเมงเป็นอาหารเย็น หน้าตาน่าทานจริงๆ แล้วก็มีเครื่องปรุงอยู่ทางด้านนี้นะครับ นี่หน้าตาเป็นไง น่ารับประทานไหมครับเพื่อนๆ มาทานกันได้นะที่ฮาราจูกุไทยแลนด์หนองจอกนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมอยู่กับผมสมพานสัจวันนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะ ตรงนี้เป็นร้านบิงชู <laughs> ไว้พบกันใหม่โอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ